นกพี่น้อง นกพี่น้อง นกอีหยังบุ นกกระย่างใหญ่บ่ฮื้อนกกระซุ่ม เพิ่นมาหากินปลาพี่น้อง นก เพิ่นฮอดแต่บ่ย้านเพิ่นบ่ทันบินหนีอยู่ เอานกมาให้ชมค่ะ นู่นตัวหนึ่ง นกกระซุ่ม ทงหน้ากวางพี่น้อง หน้าทำนาค่ะ ฤดูทำนา แถวนี้จะทำนาข้าวค่ะ นี่ตรงมงอยู่ ไปแล้ว ให้เบิ่งนกพี่น้อง บินไปแล้ว <laughs> ไปน้ำหมูใช่ไหมนั่น <laughs> บินไปแล้ว